เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย
เลือดออกมาเยอะ ลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ปหก
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกพศสามสี่แล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีคือพศห้าสิบสี่อาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็นถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัดสองเดือนปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้นคือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วจนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตาย เผาที่กรุงเทพนะไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัดพอมาเจอเซอร์นิตินภายในอาทิตย์เดียวฟื้นตัวขึ้นได้เลยทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้นผิวพรรณดี
พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่เก้า มกรา ห้าเก้าค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีกสี่รอบเป็นแปดรอบค่ะ แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีกสามสิบแสง จบแสงวันที่ยี่สิบหกกันยาห้าเก้าค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุกสามเดือน สามเดือนแรกก็ ก็ไม่เจออะไร แล้วก็มาหกเดือน หกเดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่สองค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็ก ตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ปหก คนโตก็จะขึ้นมสี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอา ตอนนั้นพี่ทำงานเป็น คิว เอ ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลย พี่ก็ตัดสินใจลาออก ลาออกแล้วเราก็มา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พี่หมดทุกอย่าง มอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาท หรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสน ทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อน ก็มาปรึกษาลูกชาย แต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอา แต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามา เพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลง ตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทน เพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ